อ่าโปรบอกมันเป็นอะไรนะเกมหน้าใหญ่ๆแต่จริงจังใช่ไหม
เออหน้าใหญ่แบบน่ากลัวไม่ใช่แบบวิ่งเราวิ่งจู้เป็นวงกลมได้แต่นี่หน้าใหญ่เป็นน่ากลัว
โอเคหน้าใหญ่แบบน่ากลัวครับมันคือเกมหน้าใหญ่แบบน่ากลัว
มันเป็นรันทาโมรันทาโบเคนแล้วนู่นเลย ตูดใหญ่
ผมแตกอยู่อะพี่เห็นมีใครให้ชุบเยอะแยะเลย
ตายมันตาย
เดี๋ยวมันวิ่งได้หรือมันวิ่งอยู่แล้วอ๋อยังวิ่งได้อยู่
มันวิ่งได้วิ่งได้
แล้วต้องไปชุบไงอะ เกมหน้าเฮ้ยอะไรวะ ไม่มีอะไรมั้งที่นี่มันจะมีอะไรวะ
ผมพี่เล่น Roblox ไม่ได้
แบบมันคุ้นๆนะเนี่ย
ฮะพี่เล่น Roblox ไม่ได้
เออพี่เข้าไม่ได้
แล้วถ้าพี่ไปโฮมเกิดอีกรอบหรือยังอะ
ทำไมล่ะ มาเกิดอีกรอบไม่ได้พี่
เอาเหรอแล้ว แล้วทำไงถึงโฟมจะฟื้นอ่ะ
อีกห้าสิบวิ
โอ้ยเชี่ยอะไรวะ
เออ
โอ้ได้แล้ว
ไปหาคนชุบเดี๋ยวนี้ไปหาคนที่ชุบเลยพี่
อะไรวะ อ้าวเดี๋ยวนะนี่คือเริ่มนี่คือยังไงอ่ะ
เริ่มแล้วเริ่มแล้วคือมันออกมาแล้วไงเราแค่ต้อง เราแค่ต้อง
เราแค่ต้องเอาพี่ก็นึกว่าโฟมอยู่ไหนอะพี่อยู่โรงอาหาร
ต้อง
โฟมโฟมอยู่ไหนอะโอ้โห
เฮ้ย
ไม่รู้ใช่ไหม
มีค่ากับโฟมเฉย
กูเจอแล้วกูเจอแล้วเมื่อกี้
เฮ้ยเฮ้ยใช่ปะ
กูได้ยินเสียง
ที่ไหน
เออ
ด้วย
นั่นนั่นใช่ปะนั่นนี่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 พี่
เออ ไอ้เหี้ยไอ้นายอยู่ไหนวะพี่
ไม่รู้อ่ะเราจะไปเดินไปที่อื่นกันก่อนปะล่ะโฟม กดเปิดไฟฉายอะไร
ไปไหนกันนะ โอ้โอ้
โฟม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 
วิ่งกัน วิ่งกัน
โฟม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 
ไอ้ไอ้เหี้ยไอ้มึง ไอ้เหี้ยมึงจะซ้อมคืนแหละ
เย้ย
ไอ้เหี้ยไม่ซ้อมคืนแหละนะจ๊ะ
<laughs>
ไอ้เหี้ยมึงโดนซ้อมคืน
นี่อะไรวะโอ้ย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  ตึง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 
ช่วยด้วยเฮียช่วยด้วย
เดี๋ยวนะมันไม่มีกระจกอะตรงเนี้ย
ไม่มีนี่ก็หมาย
เอา
ล้มกันหมดแล้วโฟม
ล้มล้มหมดเลยสัตว์
เกมเร็วอะเกมโอ้ยเฮ้ยมีคน
เออ เอออุ้ยเขาเอาพี่ไปแล้วพี่
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยก็อย่าพี่เลือกกูเลือกกู
เฮ้ย
เฮ้ย
ตื้อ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 
รอดปะวะตื้อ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  ไม่รอดอยู่ดี
ไอ้เหี้ยซอกูจี
เสร็จแล้ว
ไอ้เหี้ยไม่กิน
มีเสียงไหม
นี่เสียงอะไรแปลกๆ เสียงอะไรวะ โอ้ยทำไมมันยิบเฮ้ยสควิดมาสควิดมา ไอ้เหี้ย
โอ้ยแล้วจะกินแบบตัวเยอะ
เอาเป็นว่าไม่มีใครช่วยแกได้แล้ว
โอ้โห
มันกรอบยกตี้เลยปะเนี่ยไอ้มันกรอบยกตี้เลยฟอมมาทีเดียวแตกหมดเลย
เออเยอะ
เหลือเหลือคนหนึ่งเหลือคนหนึ่งแตกแตกหรือเปล่าจุกอยู่
รีบไปที่ดู
เน็ตตก
จุกอยู่เอาไงจังหวะนี้ติดติด
เออตึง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 
หมดแล้วหมดแล้วรู้สึกแปลกๆว่ะ
ตึงตึงผมรู้แล้วไอ้เหี้ยอยู่ไหนผมรู้แล้วมันอยู่ไหน
ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันจะ warp มาแล้วเมื่อกี้มันหาตัว
ตึง
ว้าวเจี๊ยบอม
ตึงตึง
บอกแล้วแม่ง warp ได้
โหมาซื้อของกันเร็วมาทัวร์อีเกียกันเฮ้ยนิ้ว นิ้ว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 
โอ้แตกเหี้ยแตกหมู่ไอ้สัส
ฝั่งนู้นฝั่งนู้น
เจอ safe room แต่กูเข้าไม่ได้กูพยายาม
เดมูน
safe room
เออมีคนสี่คูณร้อยมา <laughs> โคตรเร็วอ่ะ
อ๋อ ไฟกระพริบหมายความว่าอะไรวะ
เพราะมันไม่ safe ไง มันไม่ safe จริงอ่ะมัน safe หลอกอ่ะ
วิ่งวิ่ง
safe ปลอม
อุ้ยเฮียเฟดดี้
วิ่ง
เฟดดี้ไฟไนท์อะนะ
วิ่ง
โฟมโฟมอยู่ข้างล่างครับห้องห้อง safe อยู่ข้าง
โอ้ยเหี้ยกู
อ๋อ ให้หาคันโยกเนี่ยนิ้วมันมีมันมีภารกิจอยู่เห็นป่ะหาคันโยก
โอ้ โอ้
ใช่
เปิด safe room อ่ะ
จังหวะนี้
โฟมโฟมอยู่โฟมโฟมไม่อยู่กับเราโฟมโฟมโฟมไม่เข้ามาไม่เข้ามา
ไหนไหน เองไปไหน
What the dog doing?
ไปไหนโอ้ยเดี๋ยว
เอาไว้เฮีย
What the dog doing?
ชุบชุบชุบไอ้เหี้ย operation ชุบชุบด่วนสัตว์ชุบด่วน
ไปแล้วไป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 
What the dog doing?
ชุบชุบเออวิ่งไปไอ้เหี้ยกูบอกให้ วิ่ง
What the dog doing?
What the dog doing?
อุ้ย
What the dog doing?
What doing? What the dog doing?
What the dog doing? What the dog?
Just run man just run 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 for you G ไอ้เชี่ยววิ่งมาโดนแดกแต่พวกนี้มัน
โอ้ยเฟดดี้ เฟดดี้เฟดดี้ฝั่งนี้เฟดดี้อันนี้ก็หมาปะเนี่ยโอ้
นิววิ่งนิวนิววิ่งไป
ไปไป
shit
โฟมอยู่ไหน โฟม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 อยู่ไหน
รีบไปก่อนที่มันจะมา
โอ้โอ้
มันจะจ้องตัวอีกมันจะจ้องตัวอีกโอ้ยเรียบร้อย
โฟมตายยัง
ผมตายแล้ว
ไม่ชอบอีเกียเลยวะ ตอนเนี้ยนะ
อยู่ใกล้มากมันอยู่ใกล้มากมันอยู่ใกล้ผมมากอยู่ใกล้ผมมาก
ไหนดูสิ
Action is
เฮ้ยไฟไฟกับพี่กับพี่
เฮ้ยเอ้ย ทำไมรู้สึกแปลกๆเหมือนมีอะไรตามหลังมาเลยไม่รู้
อ๋อซอกุจี
โอ้ยนิ้ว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 
สวัสดีครับ เออ
เยอะถือ
ยูจูโซ
อยู่ข้างล่างตรงบันไดแล้วกันรออยู่
ข้างล่างตรงบันไดอ่ะ
เนี่ย โอเคเป็นคนชุบแล้ว
ข้างล่าง ชุบแล้วดีดีดี
ปล่อยปล่อยเป็นคนโยนกูทิ้งแล้ว
อ้าวเชี่ย ปล่อยฉันไปอ่ะ
โอ้
แต่สิ่งที่เหลือในใจยังคงอยู่อ่ะ
โซนิกเดอะ
อยู่ข้างหน้าบันไดแล้วกันรอละ
บันไดไหนวะใครจะรู้วะเนี่ย
โอ้ ซอกุจี
ข้างหน้าบันไดชั้นล่างอะนะ
เออตรงที่โฟม
ว้าย ว้ายพี่โอ้โหพี่
ตรงนั้นเลยตรงนั้นตรงนั้นแหละสองตัวเลย
ฉันจะตามนายไปนะ
วางเสียก่อน
ฝากด้วยนะผม พี่จะตามพี่นิวไปแล้ว พี่พี่ทนต่อไปไม่ไหวหรอก
ขนาดคนขนาดพวกเรายังไม่เห็นผมเลย
เย้ โคตรจี
โอ้ไม่ออกไปเมื่อกี้ไม่ตายหาเลย
โอ้มาแอบอะไรอยู่ตรงนี้วะโคตรเนียน
ไอ้เหี้ยตายหมดเลยสัส
เมื่อกี้มันเดินตามตามกันสามคนนะโฟมมันก็พรืดแต่คนที่ เอ เอฟ เค รอดอยู่นะโฟม
มันล้มแล้วเว้ยแต่ผมไม่ช่วยมัน
อ๋อเหรอ
โอ้ย speed ว่ะ
โอ้
speed อะ
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ speed speed มัน speed
speed อะไรพี่อยู่ตรงเนี้ยแหละ
ไม่ไม่มันได้เออมันได้ speed แล้วเราเลยต้องซ่อน
โฟมดูนั่นดิมันมาแล้วอ่ะ พี่เห็นแบบ ชัดเจนเลยว่ามันกำลังมาหาเราดูดิโฟมมันมาด้วยความเร็วมันเลี้ยวมาแล้วโฟม
โอ้ยกุยกุยไปประตูวิ่งประตูวิ่งวิ่งวิ่ง
เอ้ย โหมันโดดมันโดดสูงขนาดนี้พี่ว่าพี่ก็ไม่รอดว่ะ
รุนมากกูวิ่ง
เหี้ยโคตรเร็วเลย ไหนบอกซ่อนแล้วรอดไงผม
รอดก็ผมรอด
เอาผมรอดอยู่เหรอ
รอที่อะไรมันเดินตัดหน้าออกไป
โอ้ยเชี่ยเลย
มันมันมากินพี่พี่นิวอยู่ผมเลยรอด
อะไรวะกลับมาเลยกลับมาเลย
ข้างหลัง
กลับมา เฮ้ยนิ้วนิ้วนิ้ว นิ้ว
ที่หันหันแล้ว
เฮ้ยมันมาแล้วนิ้วมันมาแล้วมันมาหาพวกเราแล้ว เฮ้ย ใครจะรอดเฮ้ยเฮ้ยปล่อยเขารอดไปก่อนเฮ้ยปล่อยเขารอดไปกัน นิวต้องมีใครคนหนึ่งเสียสละเว้ยพวกเรารอดเว้ยซึ่งไม่ใช่พวกเราแน่ๆเราอยู่ตรงนี้เราจะรอดไปนิวเราปล่อยให้เขารับกันไปเลย
ไอ้เหี้ย แต่สปอน
ยังพยายามเปิดประตูอยู่อีกเหรอ
มาแล้ว
คือเขาต้องเลือกว่าระหว่างเขาจะแบบวิ่งวิ่งสวนมันไปหรือเขาจะมาแบบเขาจะวิ่งมาหาเราอ่ะ
มันผมพี่อีกสิบวิ
เขาต้องเลือกนะเว้ย
อีกสิบวิอีกสิบวิพี่ เก้าแปดไอ้เก้าแปด เจ็ด ตีอุ้ยซ้ายรอบไปหนึ่ง ยำใหญ่
ขาแหกเลยกู
วิ่ง วิ่งไปพลักวิ่งไป วิ่งไป
สู่เขาแล้ววิ่งกลับมาเพื่อ
ไอ้ควาย
จบแล้วจบเกมจบจบเกมจบเกมแล้วพี่มันศูนย์เลย
เนี่ยเสียเวลาเกือบ เราไม่ใช่เสียเวลาเกือบนี่เราใช้เวลาไปสี่สิบนาทีกับไอ้แบบเพี้ยนี่แล้วนะ รู้หรือยัง
เฮ้ย
ฟังเสียงฟังเสียงสอตื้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 อ
เออ
ตึงตึงตึงเล่นแบบนี้เหรอเปลี่ยนแบบแล้วอยากอยากเป็นวอลทันแมนเพิ่งดูจบ
ฮะ